เรื่องเล่าสยองขวัญ เงาสยองในโรงพยาบาลแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในค่ำคืนที่เงียบสงัดณโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศมืดมิด และเงียบสงบจนน่าขนลุก โรงพยาบาลแห่งนี้มีชื่อเสียง ไม่เพียงแต่เรื่องการรักษาพยาบาลที่ดีเยี่ยมแต่ยังเป็นที่รู้จักกันในเรื่องราวของวิญญาณที่ยังคงวงเวียนไม่จากไปไหน ตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณของแพทย์และคนไข้ที่เสียชีวิต ในที่นี้ได้ทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัว ในคืนหนึ่งนายปรีชาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ผู้มีประสบการณ์มากมายกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ คืนนี้ดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดาแต่กลับกลายเป็นคืนที่เขาจะไม่มีวันลืม ท้องฟ้ามืดครึ้มไม่มีแสงจันทร์หรือดาวทำให้บรรยากาศของโรงพยาบาลดูเงียบสงัดยิ่งขึ้น นายปรีชานั่งอยู่ในห้องควบคุมการรักษาความปลอดภัย เขามองหน้าจอที่แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดไปทั่วทุกมุมของโรงพยาบาล ในขณะที่เขากำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ เขาเห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาวเดินผ่านหน้ากล้องที่ติดอยู่ในห้องผ่าตัดเก่า ห้องผ่าตัดที่ถูกปิดตายมานานหลายปีไม่มีใครกล้าเข้าไปเนื่องจากมีเรื่องเล่ากันว่ามีวิญญาณของแพทย์ และคนไข้ที่เสียชีวิตอยู่ที่นั่น นายปรีชารู้สึกหนาวสั่นเมื่อเห็นภาพนั้น เขารู้ว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นในตอนกลางคืน เขาตัดสินใจเดินไปตรวจสอบด้วยตัวเองแม้จะรู้สึกกลัวแต่เขาต้องทำหน้าที่ เมื่อเขาเดินมาถึงหน้าห้องผ่าตัดเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ซึมซาบเข้ามาในกระดูก เขาเปิดประตูห้องอย่างช้าๆและเสียงประตูที่ดังอิดอาดทำให้เขาหัวใจเต้นรัว ในห้องนั้นมืดมิดมีเพียงแสงไฟจากหลอดนีออนที่กระพริบอยู่บนเพดาน ห้องผ่าตัดเก่ามีกลิ่นของยาและเลือดที่ยังคงติดอยู่ในอากาศผสมกับกลิ่นอับของเชื้อรา พื้นห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยเลือดที่ยังคงเหลือจากการผ่าตัดครั้งสุดท้าย โต๊ะผ่าตัดที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้องมีรอยคราบเลือด และรอยขูดขีดจากเครื่องมือผ่าตัด เครื่องมือผ่าตัดที่ถูกทิ้งไว้ยังคงวางกระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะและชั้นวางของข้างผนัง เงาของเครื่องมือเหล่านี้ทำให้ห้องดูน่ากลัวยิ่งขึ้นในแสงไฟที่กระพริบ ผนังห้องมีรอยคราบเลือดและรอยขีดเขียนที่ดูเหมือนจะเป็นรอยเล็บของคนไข้ที่พยายามหนีออกมา ความเงียบที่น่าขนลุกปกคลุมไปทั่วห้องมีเพียงเสียงหายใจที่ดังขึ้นเบาๆในอากาศ ทันใดนั้นเขาเห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงกลางห้อง เธอหันหลังให้เขาและดูเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่บนเตียงผ่าตัด นายปรีชารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เธอ แต่เมื่อเขามองเห็นชัดขึ้นเขาก็เห็นว่าเธอไม่ได้ทำอะไรบนเตียงผ่าตัด เธอกำลังยืนอยู่เฉยๆ เธอค่อยๆหันหน้ามามองเขา และเมื่อเขาเห็นใบหน้าของเธอเขาต้องตะลึง ใบหน้าของเธอขาวซีดมีรอยแผลลึกหลายแห่งที่ยังมีเลือดไหลอยู่ ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไม่มีแววตาของคนเป็นอยู่เลย นายปรีชารู้สึกว่าขาของเขาอ่อนแรงเขาพยายามจะหนีออกจากห้องนั้นแต่ขาไม่ยอมขยับ เขาพยายามหันหลังวิ่งออกจากห้องแต่ประตูถูกปิดแน่นอย่างน่าประหลาด เธอเดินเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆและยิ่งใกล้ขึ้นเขายิ่งรู้สึกถึงความหนาวเย็นไปทั่วร่างกาย หัวใจของนายปรีชาเต้นแรงจนเขารู้สึกว่ามันจะหลุดออกมาจากอกเขาหายใจถี่และลึก ในขณะที่เธอเดินเข้ามาใกล้ แสงไฟที่กระพริบทำให้เงาของเธอปรากฏและหายไปอย่างรวดเร็ว มันทำให้เธอดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่ในลักษณะผิดธรรมชาติ เมื่อเธอเดินมาใกล้พอที่นายปรีชาสามารถมองเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผลลึกดวงตาของเขาก็เริ่มพร่ามัวด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับสนิททำให้เขาต้องยืนอยู่ในความมืดมิด เขาได้ยินเสียงหายใจหนักๆของเธออยู่ใกล้ๆหูมันทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น ความมืดทำให้การเคลื่อนไหวของเธอยิ่งน่ากลัว นายปรีชารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกที่พัดผ่านใบหูของเขา เสียงหายใจที่ดังขึ้นราวกับว่ามันอยู่เพียงไม่กี่นิ้วจากหูของเขามันทำให้เขารู้สึกเหมือนจะเป็นลม หัวใจของเขาเต้นแรงจนเขารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในอกเขารู้สึกว่ามือและเท้าของเขาชาไม่สามารถขยับได้ เสียงของเธอกระซิบเบาๆที่หูของเขาอีกครั้ง พี่จ้าช่วยฉันด้วยฉันเจ็บ เสียงกระซิบนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันทำให้หัวใจของนายปรีชาเต้นแรงยิ่งขึ้น เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของเขากลับติดขัดในลำคอ เขารู้สึกถึงการจับมือเย็นๆที่ข้อมือของเขาความเย็นนั้นซึมซาบเข้ามาในกระดูก และทำให้เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่สุด ในความมืดมิดนั้นเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเธอใกล้เขามากขึ้นความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้าย นายปรีชาพยายามจะดึงมือของเขาออกจากการจับนั้น แต่ความเย็นทำให้เขารู้สึกชาและไม่สามารถขยับได้ ความรู้สึกหวาดกลัวและความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นลม ในที่สุดเขาก็สามารถดึงมือออกมาและวิ่งหนีออกจากห้องได้ เมื่อเขาออกมาจากห้องผ่าตัดเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่กลับมาทันที เขาหันกลับไปมองประตูห้องผ่าตัดและเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น นายปรีชารู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เหมือนกับความฝันที่น่ากลัวแต่เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง เขากลับมาที่ห้องควบคุมการรักษาความปลอดภัย และนั่งลงพยายามทำใจให้สงบ แต่เมื่อเขามองที่หน้าจออีกครั้งเขาเห็นเงาของเธอปรากฏอยู่ที่หน้ากล้องอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงหน้ากล้องและมองตรงมาที่เขา ดวงตาของเธอยังคงเป็นสีดำสนิท และดูเหมือนจะมองตรงมาที่เขาผ่านหน้าจอ นายปรีชารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น แต่เขาต้องทำงานต่อไป เขาพยายามไม่มองหน้าจอและทำใจให้สงบแต่เสียงหายใจของเธอกลับดังขึ้นในหัวของเขาอีกครั้ง เขารู้สึกว่าเธอยังคงอยู่ในห้องผ่าตัดและรอคอยอะไรบางอย่าง วันถัดมา นายปรีชาเล่าเรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานฟังทุกคนฟังด้วยความตกใจและบางคนถึงกับไม่เชื่อ แต่เมื่อเพื่อนร่วมงานบางคนไปตรวจสอบที่ห้องผ่าตัดพวกเขาพบว่ามีรอยเลือด และรอยเท้าที่เปื้อนเลือดอยู่บนพื้นห้อง ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวและไม่กล้าเข้าไปในห้องนั้นอีก เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาในหมู่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และพยาบาลของโรงพยาบาล มีคนเล่าว่าในคืนที่เงียบสงบพวกเขามักจะได้ยินเสียงหายใจหนักๆและเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากห้องผ่าตัดนั้น บางคนก็เห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาวเดินผ่านไปมาในห้อง พยาบาลบางคนเล่าว่าเคยเห็นวิญญาณของแพทย์ที่เสียชีวิต ในห้องผ่าตัดนั้น พวกเขายังคงทำงานอยู่ในโลกวิญญาณ มีการเล่ากันว่ามีวิญญาณของคนไข้ที่เสียชีวิตในห้องผ่าตัดนี้ยังคงวงเวียนอยู่ไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ ตำนานนี้ทำให้โรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทย แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะมีคนเชื่อและไม่เชื่อแต่ทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้อยู่ ในค่ำคืนที่เงียบสงบถ้าคุณเผลอเดินผ่านห้องผ่าตัดเก่าของโรงพยาบาลคุณอาจได้ยินเสียงหายใจหนักๆและเสียงกระซิบที่เย็นชา เสียงที่ทำให้คุณรู้สึกขนลุกและหวาดกลัว และคุณอาจได้พบกับวิญญาณของผู้หญิงในชุดขาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ รอคอยให้คุณช่วยเธอ ช่วยเธอจากความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุด